พาดาศรีนะครับ อายุ 8 ปีนะครับ สถาบันกวดวิชาพัทรติวเตอร์ส่งเข้าประกวดครับ
ขณะนี้พวงมาลัยมาแล้วนะคะ รางวัลขวัญใจมหาชนนั้นนับพวงมาลัยตั้งแต่รอบแรกนะคะพวงมาลัยมีจำหน่ายแล้วค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 13 เด็กหญิงบุญญา ชัยชนะ อายุ 7 ปีนะครับ คุณวริวรรณสามเพชรเจริญส่งเข้าประกวด ผู้เข้าประกวดหมายเลข 14 นะครับเด็กคนอื่นเล่นก็ได้นะ พัทธิลาแต่งจุ้ยใช่ไหมลูก ใช้เวลาแต่งตัวกี่ชั่วโมงครับลูก ครับ แต่งตัวกี่ชั่วโมงลูกวันนี้ ไม่รู้ค่ะหนูไม่ได้แต่งเอง วันนี้เป็นวันอะไรลูก โอ้ตกใจคิดว่าตอบไม่ได้เป็นความผิดของผมเลยทำให้เด็กตกใจขอบคุณมากขอบคุณมากสำหรับคำตอบครับ ถูกต้องครับ ยังไม่มีใครบังอาจตอบผิดเลยนะคะเนี่ย ทำไมเหรอครับอ๋อจะยิ้มก่อนครับ